ผมยกสมบัติให้คุณแบบนี้คุณคงสบายใจได้แล้วนะครับว่าผมจะไม่ทอดทิ้งคุณ
เอ้า พอฝัน พอฝันมานี่สิ ทำไมหนูทำแบบนี้เนี่ยนบิวเขาว่ายน้ำไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นอะไรขึ้นมาหนูจะกลายเป็นฆาตกรรู้ไหม
เขาคงไม่พอใจที่ฉันมันเป็นแม่เลี้ยงเขา แล้วก็ได้มรดกจากคุณนะคะ
เพราะหนูรู้ไงว่าคุณเป็นคนไม่ดี
ทำไมหนูมองฉันในแง่ร้ายแบบนี้ล่ะ
ทอฝัน เดี๋ยวเราต้องคุยกันมานี่
ไอ้ปล่อยหนูนะหนูไม่ผิดนะ
มานี่มาคุยกับพ่อ
ปล่อย
ทอฝัน พ่ออยากให้ลูกเข้าใจพ่อบ้างอะ ที่พ่อต้องรับนบิวเขามาดูแลและยกมรดกให้เนี่ยก็เพราะพ่อนี่แหละ ที่ทำให้เขาต้องพิการแบบเนี้ย ผมกลับก่อนนะที่รัก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เฮ้ยบิว เฮ้ย เปิดสิวะไอ้สารเลวเว้ย
ขาฉัน
บิว
โอ๊ย
อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับบิว
ขาฉันนะตั้มโอ๊ย
ทอฝัน ลูกเข้าใจพ่อนะ พ่อจำเป็นต้องดูแลน้าบิวเขาจริงๆ
แต่นาบิวเป็นคนไม่ดี
หยุดลามปามนะเขาได้แล้วทอฝัน ถึงตอนนี้น้าบิวเขาจะยังไม่ใช่แม่แต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาจะไปเป็นแม่ของลูกไง
แต่หนูไม่อยากได้แม่คนนี้อ่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้รักพ่อจริงๆเขาแค่อยากได้เงินของพ่อ
พอสักทีทอฝัน อย่าทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาได้ไหม
พ่อไม่เชื่อใช่ไหม งั้น พ่อก็ลองดูนี่สิคะ
คิดแล้วก็ยังเสียวไม่หายเลยอะถ้าไอ้คนขับรถนั่นมันเกิดชนฉันขึ้นมาฉันต้องพิการแน่ๆเลยอะ
ไม่หรอกไอ้หมอนั่นมันขับรถเก่ง
เรานี่เราจะเชื่อใจมันได้แน่เหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าผมเอาเงินอุดปากมันเรียบร้อยแล้วถ้ามันคิดจะตุกติกเมื่อไหร่นะเมียกับลูกมันตาย
ดีเลยตอนเนี้ยไอ้ตั้มอะมันเชื่อสนิทเลยนะว่าฉันพิการเพราะว่าช่วยมัน มันคงคิดว่าฉันเนี่ยรักมันมาก <laughs> โคตรจะโง่เลย
ยังมีคลิปต่อไปอีกนะคะ พ่อพร้อมดูไหม
พ่อพร้อมลูก พ่อพร้อมยอมรับความจริงแล้ว
รีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวรถติดเนี่ยจะไปประชุมไม่ทันนะคะวันนี้คนขับรถก็ป่วย คุณก็ต้องขับรถไปเองด้วย ขับรถดีๆนะคะ
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ค่ะ ออกมาได้แล้ว ไอ้ตั้มมันไปทำงานละทางสะดวก
แล้วนางเด็กบ้าคนนั้นล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกมันป่วยอ่ะป่านนี้ก็คงจะนอนซมอยู่ในห้องนั่นแหละ
พวกเขาไม่รู้ว่าหนูแอบถ่ายคลิปไว้
ขอบคุณนะลูก ที่ทำให้พ่อตาสว่าง
แล้วพ่อจะทำยังไงต่อคะ
คนเลว ต้องได้รับโทษ
ไอ้โง่นั่นมันเซ็นพินัยกรรมแล้วใช่ไหม
เฮ้ย มันขาดอะ
ไหนดูสิ
ทำยังไงดีอะ
ไม่เป็นไรมั้งแค่มีลายเซ็นก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
คอยดูนะฉันจัดการเรื่องสมบัติเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย เราย้ายไปอยู่เมืองนอกกันนะคะที่รัก
ได้เลย
ทอฝันเดินเร็วๆสิ มานี่ เดี๋ยวไปเอารถออกหน่อยนะฉันจะพาคุณบิวไปเลี้ยงข้าวปลอบใจหน่อย
ครับนาย
คิดว่าฉันโง่มากเลยใช่ไหม มานี่
โอ๊ยปล่อยตั้มปล่อยปล่อย
มานี่ มานี่
ไปไหนอะปล่อยฉันนะตั้ม
ไป
ปล่อยปล่อย ช่วยด้วยตั้มฉันจะจมน้ำแล้วอะตั้มช่วยฉันด้วย
นี่ พอฝันบอกผมหมดแล้ว คุณไม่ได้พิการจริงอะ เลิกเล่นละครได้แล้วบิว
แล้วไงรู้ตอนเนี้ยมันก็สายไปแล้วเพราะตอนนี้สมบัติของคุณทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นของฉันแล้ว
นี่ผมไม่คิดเลยนะว่าผู้หญิงหน้าตาสวยๆอย่างคุณเนี่ยจะมาโกหกกันหน้าด้านๆแบบนี้
อยากจะด่าอะไรฉันเนี่ยก็ด่ามาเลยนะว่าฉันไม่สน
แน่ใจเหรอคะ
นางเด็กบ้า
ขืนแต่ต้องลูกผมนะผมไม่เอาคุณไว้แน่
ปล่อยปล่อยพิมพ์อยู่ไหนอะปล่อย เฮ้ย ตำรวจมาได้ยังไงอะ
ฉันก็เรียกมาจากผู้แกไง ลาก่อนนะบิว
ปล่อยนะปล่อยเฮ้ย ปล่อยปล่อยฉันสิ นางทอฝันนางเด็กปีศาจฉันไม่น่าเสียลูกแกเลยอะปล่อย ปล่อย
เอาตัวไป
ไม่นะไม่ปล่อยโอ๊ยปล่อย นี่โอ๊ยเจ็บ
พ่อขอโทษนะที่พ่อไม่เชื่อลูกอะ ต่อไปเนี้ย พ่อจะเชื่อลูกตลอด ไม่เชื่อใครอีกแล้ว ยกโทษให้พ่อนะ
หนูยกโทษให้พ่อค่ะ เพราะว่าหนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ